สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ขันทองพาเที่ยวไปไหนพาไปเที่ยวไหน
สวนนกชัยนาท เจอกิ้งก่าวิ่งด้วย
<laughs> บรรยากาศดีไหมขันทอง
เย็นตรงนี้เย็นมาก ไปเข้าไปเต้นตรงในอุโมงค์นะ
จะมีอะไร
ฮะ
มีอะไร
มันมีกิ้งก่ามีนกยูงมีนก
ให้เดินก่อนเลย
เชิญเที่ยวที่สวนนกชัยนาท ในบัตรราคาแค่เท่าไหร่นะ คันใหญ่แค่30 บาทเองเด้อ
มีอะไรไหมข้างในเนี่ย
ถ้าเกิดไปเจอกิ้งก่าที่มันวิ่งเกิดไปเจอกิ้งก่าที่มันวิ่งก็ จะเจอแบบคู่รักคู่รักไปทีละคน อู้หนักแท้
โอ้โห เขาให้มันซ่อนตัวได้นะเนี่ย เพราะว่ามีกรงระบายอยู่นะ
ต้นตัวใคร อุ้ยอุ้ย โอ้ยกิ้งก่า
มีน้ำตกเฮ้ยมีน้ำตกด้วย
เยี่ยว
ดูไหม
เยี่ยวจะลาดอยู่ละ อุ้ยมีน้ำตกด้วยอยู่ด้วย
ต้องสำรวจให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีสิ่งแปลกประหลาดอยู่
อ้าย คนจริงลูก
เดี๋ยวไปดูน้ำตกข้างบนนะ ใช่ไหมปะ
ฮั่น โอ้
ไหนตัวเล็ก
ยฮั่น ตัวน้อยกระยานคือเก่า มาถ่ายกิ้งก่าอุ้ยทำมันตัวนี้แหละที่มันวิ่งนะตาชง ตาชงมันวิ่ง
มันไม่กัดคนแล้ว
มันเว้อกระป๋อมยังกัดเด้อ เขายานมันนั่นน่ะถ้ามันวิ่งมาล่ะ
<laughs> มาเห็นแล้ว
ถ้าวิ่งนะกูจะบอกเลยกูจะเหลือตายออกไปข้างนอกได้ละ
ดูด้านข้างนี้นะคะ รีบเดิน รีบเดินมาดิ ถ่ายรูปไหมขันทอง ถ่ายรูปไหม
มีปลาไหม
น้ำมาจากไหนวะเนี่ยเขาปล่อยมาไง
น่าจะมีปลาเพราะว่าได้ยิน มันมีงูปะ
กลับมาก็เจอตัวเดิมครับ
ไป บ่ไปดอก กวกๆอยู่ไสล่ะ
ในถังขยะ สองตัวเลย
แม่บ่ไป
ไป
บ่ไป
เดี๋ยวเขาเดียว
โอ้บ่ไป เขาย่านนะ
<laughs> แล้วมากล้ามา
ตัวอะไรนะพี่ชม
เฮ้ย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 นี่ก็มี
เฮ้ย เฮีย
มาดิ ก็อย่า มา เลยมาเร็วๆ ก็เดี๋ยวค่อยมา
บ่ไปบ่ไป
เร็วๆ มา มาเร็ว
ว่าเลยฉันขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
ไป เดินอ้อมไปฝั่งนู้นเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่ไปกลับกลับ
<laughs> มันไม่ใช่นะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอา ไม่ไหว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยงูงูงู งู เจอของจริงนี่ กลับยัง
กลับแล้ว เข้ามาในอุโมงค์ตรงตะข่าย จะบอกว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะมี กิ้งก่าเยอะนะคะ แต่ ย่างไปบางยานี่เอ้ยมีแตโตชับเปีย โอ้ยพอไหวพอไหวไป
ไปบ๊ายบายพี่น้องนะ
บายบายด้วยค่ะ